คุณพ่อผมเนี่ย เป็นนายทหารแล้วก็ จริงๆท่านเพิ่งเสียไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็เห็นแบบในช่วงท้ายๆแบบของชีวิตแกก็คือเห็นแม่เนี่ยดูแลพ่อเราก็เลยเริ่ม อยากศึกษาว่าไอ้ความสัมพันธ์แบบนี้มันคืออะไรแล้ว
นอกจากจุดเริ่มต้นคือเรื่องราวของครอบครัวแล้ว แรงบันดาลใจสำคัญที่ร่วมประกอบร่างให้เกิดภาพยนตร์อิสระเรื่อง Anatomy of Time ของจักรวาล นิลธำรงค์ยังมาจากผลงานเขียนเรื่องเวลาของชาติกอบจิตติ เจ้าของรางวัลซีไรต์ปี 2537
แล้วนิพพานล่ะคะ
การผนึกกำลังกันของงานสร้างสรรค์จึงไม่แปลกที่ทำให้ Anatomy of Time คว้ารางวัลระดับสากล ทั้งภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากโตเกียวฟิล์มเม็กซ์ประเทศญี่ปุ่น Special Mention Award จาก Five Flavors Film Festival ประเทศโปแลนด์ และบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์เวนิสประเทศอิตาลี แม้จะเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับผู้กำกับภาพยนตร์ครับที่หนังมีโอกาสได้ไปในหลายเทศกาลทั่วโลกครับอย่างสำหรับ Anatomy of Time เองก็ได้ไปฉายร่วมแล้ว 10 เทศกาลครับหากสำหรับคุณเก่งจักรวาล นิลธำรงค์ผู้กำกับภาพยนตร์ก็มองว่าสิ่งที่รู้สึกเสียดายมากที่สุด ก็คือการที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางไปร่วมงานเทศกาลในต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่จัดในรูปแบบออนไลน์ครับซึ่งนี่ทำให้เจ้าตัวพลาดโอกาสในการที่จะได้เห็น feedback ปฏิกิริยาของคนดูหลังจากหนังฉายจบ หากในสัปดาห์หน้าการที่หนังเข้าฉายไทยรอบปฐมทัศน์นี่จะถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่เจ้าตัวจะได้เห็น feedback และก็ปฏิกิริยาของผู้ชม หลังจากที่บ่มเพาะทำหนังเรื่องนี้มานานกว่า 6 ปีครับ
โรงแรมนี้สวยดีเนอะ มีมานานแล้วเหรอ
แม้ผลงานหนังยาวเรื่องแรกอย่าง Vanishing Point จะประสบความสำเร็จในต่างประเทศ การันตีด้วยรางวัล Tiger Award จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติรอตเทอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์
สำคัญขนาดนั้นเชียว
หากสำหรับหนังยาวเรื่องที่ 2 อย่าง Anatomy of Time กลับต้องใช้เวลาพัฒนาบทและหาทุนไม่น้อย จนได้การสนับสนุนจาก 5 ประเทศ 4 โปรดิวเซอร์ คือไทย สิงคโปร์ ฮอลแลนด์ เยอรมัน และฝรั่งเศส โดยหนึ่งในทุนสนับสนุนมาจาก Creative Euro Media กองทุนสนับสนุนงานสร้างสรรค์ของประเทศในกลุ่มยุโรปที่ไม่มีเงื่อนไขการมอบทุน
เข้าใจว่า เขาก็พยายามจะทำนะฮะอย่างตัวอย่างที่ชัดเจนอีกอันหนึ่งก็คือสิงคโปร์ ก็คือเป็นเงินทุนที่หนังเรื่องนี้ได้มาเหมือนกัน แต่ก็คืออันนั้นมีข้อจำกัดก็คือว่าเราต้องมีโปรดิวเซอร์สิงคโปร์เป็นคนใช้เงินผ่านรัฐบาลเขา แล้วก็ โปรเจกต์ที่จะสมัครได้เนี่ยต้องเป็นโปรเจกต์ในที่เป็นผู้กำกับคนที่เป็น Southeast Asia ครับ
โอเค
แต่ว่าถ้าถามว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่มีครับก็มีแบบที่เป็น เอกชน
อีกบทบาทของจักรวาล นิลธำรงค์นอกจากการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ โปรดิวเซอร์และคนเขียนบทแล้ว ยังเป็นอาจารย์ประจำสาขาภาพยนตร์และภาพถ่ายให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งจากการสังเกตทำให้พบว่าระยะหลังคนรุ่นใหม่กลับไหลเข้าสู่วงการซีรีส์และโฆษณามากกว่า
สภาพสังคมที่วัยรุ่น generation นี้เขาโตขึ้นมาด้วยนะมันเหมือนแบบทุกคนเขาแข่งกันประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดกันไปหมดอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันกลายเป็นตัวที่มัน force ให้เขาต้องแบบต้องมีนั่นมีนี่แล้วก็มันก็เลยแบบ นัก เด็กที่จบส่วนใหญ่ก็จะไหลเข้าอุตสาหกรรมโฆษณาหรือไม่ก็ทำแบบทำซีรีส์หรือทำอะไรเงี้ยที่มันแบบได้เงินเร็วๆอะไรเงี้ยฮะ
ความน่าสนใจของ Anatomy of Time ยังอยู่ที่การได้ผู้กำกับมากฝีมืออีกคน อย่างพุทธิพงษ์อรุณเพ็ง ผู้กำกับรางวัลจากกระเบนราหู มารับหน้าที่ถ่ายภาพ ซึ่งก่อนหน้านี้เองจักรวาล นิลธำรงค์ก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับภาพยนตร์เรื่องกระเบนราหูของพุทธิพงษ์เช่นกัน กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน